ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
อ่าสวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสัดีค่
บ
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะสุผู้สุคนเป็นจังไดเนาะถามข่าวถามข่าวกันเนาะค่ะมื้อนี้คือวันที่สองเมษายนเนาะค่ะมื้อวันมื้อวานนี่เป็นวันหวยออกคือวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งเมษาก็สิมีผู้โชคดีแด่บ่บ่หลายเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม ครับ
มันเลขสิบแม่นว่ามักบ่ได้ก็คือสิบ่กล้า <laughs> บ่เอานะ
ครับผม
แม่ครูก็ตัดซื้ออยู่แต่ว่าก็บ่เอาเนาะค่ะคือปู่เราว่า อิหยังก็ยิ้มมื้อวานนี่เนาะ
ครับ ครับ
องค์ปู่ องค์องค์ท้าวเวสสุวรรณนะความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแม่ครูก็ตัดเหรียญแต่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะบ่เอา
ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับผม
ค่ะ
หนึ่งศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์นะคะเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
เว้าเนาะอันโค้งสุดท้ายคือหนึ่งเก้าศูนย์ที่ปู่เว้านะคะ
ครับผม
แล้วก็เพิ่นก็มาเว้าเรื่องบ้านเลขที่แม่ครูห้าเจ็ดศูนย์เนาะ
ค่ะ
หน้าบ้านเพิ่นก็ท้วงอัน เอแตงโมว่าไปวนแต่หน้าบ้านบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบ
เพราะว่า ถ่าย ถ่ายประจำค่ะ ถ่ายดู๋กว่าหมู่ค่ะ
<laughs> ผู้ผู้ก็เลยถ่วงแม่นบ่
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะเพราะว่าบ่ ผู้ใดก็คือสิบ่มักเนาะค่ะแม่น
แม่นค่ะ
แม่นบอกแม่นบอกก็บ่ซื้อแม่นบอกแม่ครูแม่ครูก็บ่ซื้อหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
เฮ็ดของลงท่านเลยครับแม่ครู่
เออก็คือเฮ็ดของอั่นไปนั่นเนาะอันข้าวสารอาหารแห้งไปวัด
ไปวัดป่าโนนจำปา
ไปวัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถุงเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ครูก็ตัดเหรียญเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะหนึ่งศูนย์ก็บ่คือเก่า <laughs> ปู่ก็เลยว่าเพิ่มเพิ่มได้แค่ถุงเดียวเนาะเพิ่มได้ก็เลยเอาเอาเจ็ดหนึ่งคันว่าเอาแปดหนึ่งหนึ่งแปดอีกแล้วบัดนี้
เริ่มได้เคลียร์ตรงเดียวครับ ครับ ครับผม
<laughs> บัดนี้แม่ครูก็มาฝันเกี่ยวกับเลขรถคันแดงเนาะค่ะเกี่ยวกับว่าพี่ชายขี่ไป
ครับผม ครับ ครับ
เลขรถคันแดงก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งคันเฮาตัดเลนสามตัวก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วค่ะศูนย์เจ็ดหนึ่งก็เอาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดคือเก่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ก็บ่เอาคือเก่าก็ก็มีหลายที่ที่ปู่ทวงเนาะค่ะแต่ว่าคือว่าล่ะ
ครับ เมื่อต่องวด เมื่อต่องวดกับท่วงรถยิ้มพร้อมครับคุณครู
อืม เออเยี่ยมน่ะ
ครับผม
เออบ่มีเงินงวดนี้พ่อสิให้ดอกว่าซั่นไปเฮ็ดไทยรถดากรถซะว่าซั่นดากรถอันของยิ้มแล้วรวยเท่าใดก็หนึ่งศูนย์เออหนึ่งศูนย์หกมึงดูแม่
ครับผม หนึ่งศูนย์หกครับ ครับผม
หนึ่งศูนย์หก หกศูนย์หนึ่งคันแม่นกลับหั่นน่ะแต่ว่า
ครับผม
ก็คือว่าน่ะเนาะเลขสิบปกติมันเขาก็บ่ให้ออก
ครับ
เขาบ่ได้จักเที่ยผู้ใดก็คิดว่ามันบ่ออกล่ะไปให้แม่นซื้อย่างซื้อได้ก็ซื้อศูนย์หนึ่งค่ะบ่ซื้อหนึ่งศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าคันผู้ใดถือหนึ่งศูนย์ถือว่าโชคหลายเติบ
ครับ โชคดีครับ แล้วขั้นขาวปูกับเขาเต็มๆนี่ครับ
ค่ะขั้นขาวนี่แม่ครู่ก็เว้ามื้อนั้นมันก็เป็นอาหารต่างประเทศเนาะเข้าทั้งสามตัวค่ะเลขรถแม่ครู่ขั้นขาวนี่ก็คือหนึ่งหกแปดสี่
ครับมาขาว ครับผม ครับผม
บัดนี้มันอยู่ตัวทางหน้าเนาะค่ะหนึ่งหกแปดแปด
ครับ
หรือหกหนึ่งแปดนี่แหละค่ะ
ครับผม
คือมันเป็นจั่งซี้รถคันขาวแม่ครูได้เว้าลงคลิปอยู่เนาะค่ะแต่วันที่เท่าใดก็น้องหญิงจำได้บ่ฝันว่าน้องหญิงกับอันคนคนไทบ้านนี่ล่ะครับเอาคือขับบ่เป็นคือไปขับสิตำรถแมคโครรถแมคโครโยกอยู่ถอยถอยถอยแม่ครูว่า
ครับ ครับผม
ถอยถอยเลยพากันถอยกลับมานะรถคันขาวกับเขาทั้งสามตัวแต่ว่าเป็นด้านหน้าค่ะ
ครับ
ปู่ว่าให้ถอยถอยถอยก็สิแม่นถอยด้านนี้ตินี่ล่ะมันก็คือว่าแล้วเนาะค่ะโศกโอ้ยปู่ก็ว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าปู่ว่าหนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์เนาะค่ะแม่ครูก็ไปหยิบไปจับเมิดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งพอดีบังเอิญหนึ่งเก้าศูนย์ได้รางวัลที่ห้าสองใบเด้อค่ะเด้อ
อืม
นี่ค่ะแม่ครูก็ได้งวดนี้นะคะ
ครับ แตกแล้วเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยคือรางวัลที่ห้าเนาะค่ะที่ปู่เว้าหลายหลายตัวย้ำย้ำหลายหลายตัวบ่แม่นแนวอื่นนี่เพราะว่ามันเป็นหลายรางวัลเนาะค่ะนี่ค่ะหลายรางวัลนี่ค่ะ
ครับผม ครับ ครับแม่ครู่ก็ได้รับรางวัลรางวัลที่หานะครับนั่นครับผม
อาเจแตงโมโซ่ให้เพิ่นเบิ่งได้
ครับผม
แล้วแม่ครูก็ได้ผู้ปู่แล้วก็บอกว่าเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์แต่มันไปอยู่ตัวหน้าเนาะค่ะ
ครับ เลขนาก็ได้ที่แม่ครู่ครับ
ค่ะแม่ครูก็เลยได้นี่เด้แปดเจ็ดศูนย์เด้ค่ะ
โอ
ปู่ชี้ปะขาวใ
ครับ
เนี่ยค่ะแปดเจ็ดศูนย์แม่ครูก็ได้เพราะว่าปู่เราถ่วงแม่นบ่เก้า
ห้อยู่ มือว่านนี้เนาะค่ะหนึ่งเก้า
ครับผม
เจ็ดศูนย์มันก็ได้แปดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์บ่ได้สามตัวแม่ครูก็เอาท้าย
ศูนย์
ครับผม
ได้นะคะอันนี้ก็เป็นชุดแล้วก็ปู่ว่าเว้าเรื่องเก้าหนึ่งแม่นบ่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแม่ครูก็ไปซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั่นแหละค่ะก็ได้หน้าสามสามตัวอีกเนาะค่ะเนี่ยนี่มันมีหลายรางวัลเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะอันนี้ค่ะ
ครับ นี่ครับรางวัลที่หานะครับเด้อ แม่ครู่ตรวจไม่ไม่หมัดหมัดๆครับ
อันนี้ก็แม่นนะคะ
เก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับเด้อนี่รางวัลที่หา
มันรางวัล
ค่ะ
ครับผม
นี่เห็นบ่อันอันนี้คือหน้าเนาะค่ะ
ครับเลขหน้าสามตัวนะครับ
หน้า สามตัวเป็นยังแม่ครู่คือถือกว่าเตปูว่าหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งนี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
นี่นะครับเด้อรางวัลที่หา
ท้ายนะคะ เจ็ดแปดแม่ครู่ก็ได้ใบหนึ่งเด้อค่ะท้ายมันว่าห้าเจ็ดแปดค่ะอันนี้ห้าเจ็ดแป้ดค่ะ
ครับ เลขท้ายก็ได้โอ ครับผม
ค่ะหลายรางวัลเนาะค่ะที่
ครับผม
นี่ละปู่ว่าเป็นยังปู่คือบอกหลายตัวแท้ปู่ว่าคือบ่บอกตัวเดียวปู่ว่าขั้นเขาออกตัวเดียวพ่อก็สิบอก
เต็ม
ครับ
ตัวเดียวอยู่นี่มันบอกออกหลายรางวัลเนาะค่ะ
เลขหนามันไม่คู่เลขหนานะครับ
นี่เด้อค่ะอันนี้เลขหน้าเนาะค่ะเลข
ครับผม
เลขหน้าสามใบเนาะค่ะ
ครับผม
สามใบมันมันเลขท้ายมันเก่าหนึ่งเนาะ
ครับผม
เบิ่งนะคะอย่าฟ้าวถิ่มเด้อว่าจองบ่ถือเก่าหนึ่งไปตรวจเบิ่งก่อนค่ะห้าได้หน้าสามตัวเนาะค่ะ
ครับ ครับ เอฟ ซีท่านใดซื้อเก้าหนึ่งปูนะครับเด้อครับก็จะเฝ้าไปพิมพ์รับตัวที่ดีครับนี่ครับแม่ครู่ได้รับแล้วครับเด้อ
อันนี้คือแปดเจ็ดศูนย์นะคะแปดเจ็ด
ค่ะ
ครับผมเลขหน้าสามตัว
ศูนย์เลขเลขท้ายนะคะ ท้ายสามตัว
ครับผม
แปดเจ็ดศูนย์พร้อมทั้งห้าเจ็ดแปดด้วยค่ะเด้อค่ะมีหลายรางวัลนะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะของคุณแม่แม่ปัดก็ได้เนาะแม่ปัดก็ได้แปดเจ็ดศูนย์คือกัน
ค่ะ
<laughs> แม่ปัดแล้วก็มาเฮ็ดต้นเงินเนาะค่ะทำต้นเงินมาถวายปู่
อันนี้บอกครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าของปูมีรางวัลจนได้ครับ
ค่ะมีรางวัลค่ะหนึ่งเก้าศูนย์ก็มีรางวัลค่ะ
ครับเก้าศูนย์กับมีรางวัลครับแม่ครู่ได้รับรางวัลที่ห้า
ค่ะ นี่นี่ล่ะแต่ว่าหลายตัวก็จริงแต่ว่ามันก็มีหลายรางวัลเฮาหยิบจับ
ครับ ครับมีรางหลายรางวัลครับผม
เออฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะมีล่ะมันก็มีมีรางวัล
ครับผม
เต็มเต็มนะครับงาน
ผู้ใดบ่ทันตรวจก็ตรวจเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะแม่ครูก็ใจลอยแล้วล่ะเมิดซีดเป็นหยังคือบอกเก้าศูนย์แม่ครูก็ว่ายืนนั่ง
ครับผม
จมอยู่ก็เลยตรวจลอตเตอรี่ไปความสูงปู่ก็ร้อยเก้าสิบเนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณมื้อวานซ้ำว่าแม่ครูไปขอพรเลยได้อีหลีแม่แม่แซ่เบอร์ได้อีหลีหนึ่งเก้าศูนย์
ครับผม ได้อีหลีครับได้รางวัลที่ห้าเลยครับ
แม่แซ่เบอร์ก็อยู่นี่ล่ะจักหน่อยก็สิพากันแห่ต้นเงินเนาะค่ะก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะคือเพิ่นเพิ่นได้โชคนะคะเพิ่นก็ขอปู่เพิ่นเลยได้โชคก็เลยสิเฮ็ดต้นเงินถวายปู่เนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่ล่ะค่ะให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวท้อถอยน้อยใจแม่ครู มื้อวานแม่ครูเมียก็เลยบ่ได้ขึ้นเนาะค่ะก็เลยว่าโอ้ยคือนำ
ครับผม
เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นก็แฮงอยากร่วมบุญอยากร่วมบุญแล้วบัดนี้เลขก็คือบ่เข้าให้ได้เนาะหนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์แม่ครูก็เครียดเครียดหลายอย่างเนาะค่ะก็เลยว่าบัดนี้มื้อเช้านี่จังมาตรวจเบิ่งค่ะก็เลยมีกำลังใจขึ้นก็เออถือว่าปู่เพิ่นก็ให้อยู่เนาะเก้าศูนย์ก็เลยว่าเฮาไปหยิบไปจับมันก็ยังมีรางวัลหนึ่งเก้าศูนย์แม่นบ่ก็ได้รางวัลที่ห้าเด้อค่ะรางวัลที่ห้าตรวจได้เด้อค่ะอย่าฟ้าวทีมเก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะรางวัลที่ห้าเก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ส่วนเลขท้ายนะคะท้ายที่มันมีเก้าหนึ่งก็อย่าฟ้าวทีมค่ะเพราะว่าตัวหน้ามันมีเจ็ดสามแปดเด้อค่ะ
ครับผม
เจ็ดสามแปดเลขหน้าสามตัวค่ะแล้วก็พร้อมทั้งท้ายนะคะท้ายปู่เราบอกว่าเก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์แม่นบ่
ครับ ครับผม
แม่ครูก็ไปหยิบก็ว่าแต่มันเป็นเจ็ดศูนย์แม่ครูก็ได้
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์นี่แหละค่ะ
ครับ แต่รางวัลอีกครับโอ
แปดเจ็ดศูนย์นะคะนี่ค่ะหลายรางวัลเด้อค่ะแม่ครูได้
้หลายรางวัลครับ
ค่ะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความที่แม่ครูตั้งใจว่าสิเฮ็ดสิสร้างล่ะค่ะปู่ก็สิทยอยให้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้บ่ทันได้บางเทื่อบางที่มันก็หายากอยู่ดอกคนที่ถือเลขหกตัวเนาะ
ครับ ครับผม
คันบ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นซอยก็ได้แม่ครูก็ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับ
ครับ
เอฟ ซี นะคะที่ร่วมบุญกับแม่ครูท้าวเวสสุวรรณก็เริ่มสร้างคือวันที่หนึ่งเมษายนเมื่อวานนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ปู่ก็เลยให้ไปไปอันนี้ล่ะวางศิลาฤกษ์เพิ่นก็เลยบอกว่าความสูงเพิ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันที่ยังเหลือเด้อค่ะห้าเมตรเก้าสิบก็บ่แน่เนาะค่ะงวดสิมาก็บ่แน่ก็ลองเบิ่งแต่ว่าแม่ครูสิเว้าเรื่องความฝันเด้อค่ะบัดนี้
ครับผม ครับ
เว้าเรื่องความฝันแต่ว่าก็บ่เป็นเลขดอกค่ะอาจสิเป็นสิริมงคลในชีวิตที่แม่ครูกำลังพาสร้างแม่ครูบ่เคยฝันจักเทื่อเมื่อคืนนี่ฝันเห็นหลวงปู่คูณคูณค่ะ
โอ
ฝัน้เห็นหลวงปู่คูณเพิ่นห่มผ้าเหลืองนะคะแล้วก็มาคือจังมาให้พรแล้วก็เรียกว่าสิเขียนยันต์ให้แม่ครูเขียนยันต์แม่ครูก็ก้มเบิ่งเบิ่งได้ก็บ่เห็นตัวเลขเพราะว่าเป็นยันต์เนาะ
ครับผม
<laughs> เบิ่งได้ก็บ่เห็นตัวเลขแสดงว่าเพิ่นก็สิมาอวยพรเนาะให้ลูกให้หลานได้สร้างต่อนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะก็คือเป็นฝันดีเนาะค่ะฝันฝันจังซี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันได้เป็นเลขเป็นเบอร์ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะบางเทื่อบางที่มื้อนี้ล่ะแม่ครูก็สินิมนต์ปู่ตาเนาะค่ะปู่ตามามาเว้าเพิ่นสิว่าจังไดเฮาก็จับจุดความเว้าความจาปู่หาลางเทื่อมันก็มีรางวัลเฮาไปหยิบไปจับผู้ละใบสองใบเนาะค่ะ
ครับผม
ก็อาจสิเป็นโชครางวัลที่หนึ่งเฮาก็บ่แน่ชีวิตบ่แน่งวดนี้บ่ถูกงวดหน้าเฮาอาจสิได้เนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็บ่คาดฝันดอกว่าสิถูกเลขหกตัวแต่สองตัวยังถูกยาก สิบคอรอนี่คือสิถือยากอยู่เนาะค่ะคันคันมันบ่ฟูกอีหลี <laughs> คันบ่เหมาหมดแผงนะคะคันเหมาหมดแผงแบบว่าซื้อบ่อยากได้นะคะ <laughs> ได้
ครับผม
ครับ <chuckles>
เลขสิบเนาะค่ะ
ครับ
ผู้ใดก็คือสิคือคือกันล่ะหาบ่เป็นหยังค่ะให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คน
ครับผม
บ่ได้คนก็บ่ได้แล้วก็มีผู้ใดมีผู้ใดส่วนน้อยเนาะค่ะอาจสิเป็นรางวัลใหญ่จังซี่นะได้ส่วนน้อยแต่ว่าเป็นรางวัลใหญ่แต่ว่าถ้าออกหนึ่งเจ็ดแม่ครูดีใจเมื่อเลยเห็นหนึ่งว่าซั่นศูนย์ว่าเป็นหนึ่งเจ็ด
ครับผม ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าว่าซั่นโอ้ยขึ้นมาหนึ่งศูนย์ว่าซั่นมันก็หมดบุญเท่านั้นแล้วผู้ใดก็ได้
ครับ <chuckles>
เอาแม่ครู่ครับมันเสียเอกับเกวันกับเขาเต็มๆดีครับ
เออของของเอกนี่คือมือสุดท้าย
ครับ
ครับผม
รถห้างปู่ว่า <chuckles>
ปูเออเออปูมาทวงว่าตายแท้บอกเสียเอกตายแท้
ครับผมตายแท้ครับ
เพื่อเสียรถตู้ปูว่าบ่ต้องเอาไปขี่มอเตอร์ไซค์นะสั่น
โอ
เออ
ม้อเตอร์ไซค์อันแกก็เลขเลขค่ายตัวใดก็
ครับ
หนึ่งแปด
เอก
ครับ <chuckles>
หนึ่งแปดเอกก็ได้เต็มเต็มค่ะ
ครับผมได้เตรียมเตรียมนะครับเด้อปูท่วงมือสุดท้ายท่านเอก
ค่ะเทิงเทิง เออเทิงเทิงผู้
ครับ
ตายแท้
นี้ก็
ครับ
<chuckles>
ก็มักอยู่แล้วนะเพราะว่าซื้อรถมา
ผม ครับ
ครับ
ก็เลยซื้อเลขรถบัดนี้ปู่ก็เลยมาทวงเพิ่มเข้าไปเอาอีกว่า
ครับผม
เลยไปเอาเพิ่มอีก <laughs> ครับ
ซั่น เลยไปเอาเพิ่มอีกเลยได้ค่ะ ได้เต็มเต็มอันเนี้ย
ครับผม ครับ
ปู่ว่าสิบเก้า สิบเก้าเนาะเฮาก็บ่ได้เอะใจบ่ว่ามันสิขึ้นสิลงเนาะ
ไปรถ <chuckles>
ครับผม
แต่ว่าหั้นสิบเก้าคือสิได้ทั่วหน้าทั่วตาแม่ครูซื้อสิบเก้าหลายค่ะ
ครับ
สิบเก้ากับเก้าศูนย์อันที่แม่ครูมักอะนะ
เพราะปู่เว้าเรื่องกับ เกี่ยวกับรถนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าสิบห้าก็ซื้อแด่แล้วบัดนี้ห้าเก้ามันก็ซื้อบ่ได้จังซี้
รถ
ครับ
คือมันสิเป็นสิบเก้าว่าซั่นคิดอยู่เด้แม่สมพรก็ซื้อสิบสี่เนาะ
ครับ
อันปู่ว่าสิบเก้าแต่ว่าแม่สมพรไปเอาสิบสี่ปู่น่าสิว่าสิบแปดก็บ่ว่าเนาะให้ลูกหลานได้เอะใจจักหน่อยหั่นดอก
<chuckles> ครับ
ครับผม
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงวดหน้าเอาใหม่ก็คือเก่านั่นล่ะได้เฮ็ดได้สร้างคือเก่าแม่นว่าบ่ถูกอันเพิ่นก็ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลเพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจมาขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างท้าวเวสสุวรรณกับแม่ครูถือว่าต่อบุญต่อบารมีเฮาเนาะค่ะขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงงวดสิมาขอให้ได้เต็มๆขอให้ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุค่ะสาธุสาธุค่ะค่ะ